คนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้ตั้งใจฟังให้ดี ใครเกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนอะไรก่อนเดือนตุลาคมนี้นะคะ มาฟัง คนที่เกิดวันศุกร์ อาจารย์จะบอกว่า คิดอะไรในช่วงนี้ จะทำอะไร จะลงมือทำอะไรอะไรก็แล้วแต่ สมปรารถนาหมด ไพ่สมปรารถนาขึ้นให้แทบทุกวัน ขนาดสับจนไม่รู้จะสับยังไงแล้วอะ ก็ไพ่จะขึ้นอะ จะให้สมปรารถนาจะขึ้นอะ เออ คนที่เกิดวันศุกร์จะคิดจะทำอะไรในช่วงนี้สมปรารถนาสำเร็จ จะเป็นคนที่จะหาเงินได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะเป็นช่วงที่หาเงินได้เยอะขึ้นกว่าเดิม อาจารย์จะบอกเลย แล้วไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้นไม่ต้องพูดเนาะนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงจะเจอผู้ชายที่ร่ำรวยเข้ามาหานะคะ อาจารย์บอกเลยนะ เนี่ย ไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้น ไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้น แล้วคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะมีการต่อสู้กระแทกอะไรเล็กน้อย ช่วงนี้พยายามอย่ามีปากมีเสียงกับใคร นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์เตือนมา อย่ามีปากมีเสียงกับใคร อย่าไปทะเลาะกับใคร อย่าไปต่อปากต่อคำกับใครในช่วงนี้ คนที่เกิดวันศุกร์ ไม่งั้นผิดใจทะเลาะกันทันทีนะ อืมให้เรานิ่งๆไว้ นิ่งไว้นะ จำคำอาจารย์ แล้วคนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่หรูหรา อย่างว่านะไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้นอ่ะ เป็นคนที่หรูหรา เป็นคนที่มีของมีค่า เป็นคนที่แบบว่าทำให้ตัวเองมีคุณค่าตลอดเวลา นี่คือคนที่เกิดวันศุกร์ และคนที่เกิดวันศุกร์อาจารย์จะบอกว่าช่วงนี้มีสายยานเกี่ยวกับพญานาค ถ้านิมิตฝันอะไรในช่วงนี้ หรือว่าฝันอะไรในช่วงนี้จะฝันแม่น ให้เสี่ยงโชคได้เลยนะคะ อาจารย์บอกเลย เสี่ยงโชคได้เลย คนที่เกิดวันศุกร์ ถ้าฝันแล้วเอาไปตีไปอะไรทุกสิ่ง everything นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลย อาจารย์บอกเลยโชคลาภมา number one ไพ่อภิมหาเศรษฐีขึ้นแล้วไม่ต้องพูดเยอะนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์มีเท่านี้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะอาจารย์